อริยสัจสี่เนี่ยก็คือสัจจะความจริง ของสรรพสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมด เรียกว่าสังคตะ สังคตธรรม คือธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ ธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้นั้นเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างไร พระองค์บอกว่ามันจะมีสมุทัยกับมีนิโรธ คือเกิดแล้วก็ดับ ให้เราสังเกตสรรพสิ่งในโลกเนี่ยสิ่งใดเกิดแล้วไม่ดับเนี่ยไม่มีเลย มันจะมีว่าดับเร็วดับช้าแค่นั้นเอง ให้เราสังเกตสิ่งที่มันดับเร็วๆเนี่ย อย่างเช่นว่าก้อนน้ำแข็ง เป็นตัวอย่าง เราเห็นก้อนน้ำแข็งมันค่อยๆละลายหายไป จนไม่เหลือความเป็นก้อนน้ำแข็ง หรืออะไรก็ได้ในโลกต้นไม้ เราปลูกถั่วงอกสักต้นหนึ่งแล้วก็ มันโตแล้วก็ค่อยตายไป เกิดดับหมดพระองค์บอกว่าถ้าใครมาเห็นสิ่งใดก็ตามตั้งแต่เกิดจนกระทั่งดับหายไปเนี่ย ก็จะเกิดปัญญา รู้จักว่าสิ่งนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ตัวตน ที่ถาวร ผมเรียกว่ามันเป็นอนัตตา ตัวตนมันมีชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้มีถาวร ดังนั้นความถาวรไม่มีในโลกนี้ นามธรรมที่ถาวรก็ไม่มี รูปธรรมที่ถาวรก็ไม่มี ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด นี่เป็นสัจจะ เป็นความจริงที่จริงตลอดกาล อดีตก็จริง ปัจจุบันก็จะจริง อนาคตอีกกี่พันกี่หมื่นปีก็จะจริงอย่างนั้น สัจจะความจริงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ต้นไม้ต้นไหนที่จะเกิดขึ้นอีกกี่พันปีข้างหน้าก็ตาม ก็เกิดแล้วก็ดับ โยมสามารถนำสิ่งนี้ไปประเมินใน อนาคต ไปประเมินในอดีตได้ ว่าสัตว์ทั้งหลาย คนทั้งหลาย สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็ล้วนเกิดดับทั้งสิ้น และโยมก็สามารถนำความเห็นในปัจจุบันนี้ ไปใช้ในอดีต อดีตกาลนานไกลขนาดไหนก็ตาม มนุษย์ทั้งหลายก็เกิดแล้วก็ตาย สัตว์ทั้งหลายก็เกิดแล้วก็ตาย สัจจะความจริงตรงนี้ใครเข้าใจใครเห็น พระองค์เรียกว่าเป็น ญาณวัตถุ 77 เป็นการเห็นสัจจะความจริงของโลก ไม่ว่าจะเป็นรูป เป็นนาม มองเข้าไปถึงนามธรรม จะเป็นสุขก็ดี เป็นทุกข์ก็ดี ที่เคยเกิดขึ้นในใจของพวกเราทุกคนก็ล้วนเกิดดับทั้งสิ้น ถ้าโยมเห็นความสุขที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันเกิดดับ ว่าไม่มีใครสุขแช่ทั้งวันทุกวินาที เห็นความทุกข์เกิดและดับ เอาความเห็นนี้ไปใช้ในอดีต สุขทุกข์ทั้งหลายของ มนุษย์ของสัตว์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ก็ล้วนมีความเกิดแล้วก็ดับไป มนุษย์ที่จะเกิดมาในอนาคตอีกกี่พันกี่หมื่นปีก็ตาม ความสุขที่เขาจะได้รับก็ไม่ถาวร ล้วนเกิดขึ้นและดับไปทั้งสิ้น ไม่ต่างกับ เราณปัจจุบันนี้ รวมทั้งสัญญาความจำได้หมายรู้ สังขารความปรุงแต่ง ความคิดของเรา จะเป็นไปในอดีตหรืออนาคตก็ตาม ก็ล้วนมีการเกิดขึ้นและมีการดับไป สัจจะความจริงตรงนี้จริงตลอดกาล ลักษณะคำว่าสัจจะของพระเจ้าเป็นอย่างนี้ อดีตจะจริง ปัจจุบันจริง อนาคตจะจริง ไม่เปลี่ยนแปลง แง่มุมของการไม่เปลี่ยนแปลงตรงนี้พระองค์เรียกอริยสัจ สรรพสิ่งทั้งหลายจะมีสมุทัยเหตุเกิด และมีนิโรธคือความดับ สรรพสิ่งนั้นคืออะไร คือกองทุกข์ เรียกว่าทุกขสัจ ทั้งรูปและนามล้วนเป็นสิ่งแตกสลาย แปรเปลี่ยน พระองค์จึงเรียกว่ากองทุกข์ รูปเป็นทุกข์ เวทนาเป็นทุกข์ รูปแตกสลาย เสื่อม เวทนาก็เสื่อมและแตกสลาย สัญญาสังขารวิญญาณแตกหมด มาดูเวทนา ความรู้สึกมีสาม คือสุข ทุกข์ อทุกขมสุข ความรู้สึกสุขบ้าง เราก็เคยมีทุกข์บ้าง เราก็เคยมี อทุกขมสุข ไม่ทุกข์ไม่สุขเฉยๆ เราก็เคยมี ก็ล้วนเดินไปสู่ความทุกข์ทั้งสิ้น คือการแตกสลาย พระองค์จึงบอกว่าเวทนาใดๆ เวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์ ความสุขก็ประชุมลงในความทุกข์ คือแตกสลาย คำว่าทุกข์มันซ้อนกันนะ ให้เข้าใจตรงนี้ดีๆ เวลาฟังคำว่าทุกข์ต้องพิจารณาดูดีๆว่า ตรงนั้นพระองค์กำลังพูดทุกข์โดยนัยยะอะไร ความทุกข์ก็ประชุมลงในความทุกข์ เพราะเวทนามีสุขทุกข์อทุกขมสุข สุขประชุมลงในความทุกข์ ทุกข์ก็ประชุมลงในความทุกข์ อทุกขมสุขก็ประชุมลงในความทุกข์ คือมันแตกสลายนั่นเอง ใครตามเห็นการแตกสลาย หรือเรียกว่าอาทีนวะคือโทษของมัน คนนั้นจะถอนอุปทานความยึดมั่นออกจากสิ่งสิ่งนั้นได้ นี่วิธีถอนความยึดมั่นนะ ตามเห็นอาทีนวะ โทษของมัน อาทีนวะแปลว่าโทษ การเห็นโทษ แต่ถ้าไปตามเห็นแต่อัสสาทะคือรสอร่อย จะยึดติด จะเกิดความเพลินและพอใจ สัจจะความจริงที่เห็นว่าเกิดว่าดับเนี่ย คนที่มาเฝ้าดูอยู่ตรงนี้ เห็นสัจจะตรงนี้ก็ชื่อว่าเจริญมรรคมีองค์แปด ดังนั้นใครเห็นรูปนามเกิดดับอยู่ตลอดเวลา พระองค์ก็เรียกว่า ได้เจริญมรรคแปดครบถ้วนแล้ว แต่พระองค์ก็บอกว่า ไม่มีสิ่งใดที่ อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ทำแค่นี้ก็พอ จนกระทั่งจิตหลุดพ้นจากอาสวะ นะนี่คำสอนของตถาคต อรหันตสัมมาสัมพุทธศาสดาของเรา เมื่อ 2,000 กว่าปีที่ผ่านมาพระองค์มีวาทะพร่ำสอนอย่างนี้ ก็เก็บมาถ่ายทอดให้พวกเราได้ทราบถึงสัจจะ สัจจะความจริงตรงนี้ ใครจะ มีทิฏฐิ ความเห็น ความเชื่ออย่างไรก็ตาม สัจจะความจริงตรงนี้ก็ยังเป็นความจริงอยู่นั่นเอง ใครจะนับถือลัทธิคำสอนใดๆก็ตามสัจจะนี้ก็ยังเป็นจริงอย่างนี้ ดังนั้นศาสดาของเรา ไม่ได้มีลักษณะคำสอนแบบ ความเห็นหรือการปรุงแต่ง แต่เป็นการเข้าไปเห็นสัจจะความจริงของโลกแล้วนำมาเปิดเผยนำมาบอก ดังนั้นไม่ว่าใครจะนับถือลัทธิใดก็ตามความเชื่อใดก็ตาม ศาสตร์ใดๆก็ตาม สัจจะนี้ก็ยังตรงจริงตลอดกาล และสัจจะความจริงนี้ก็มีในทุกลัทธิความเชื่อ คนนั้นจะบูชาไฟบูชาดวงจันทร์บูชาดวงอาทิตย์สัจจะความจริงตรงนี้ ก็ยังคงตัวอยู่ตลอดกาล และคำพูดที่ออกจากปากของพระศาสดานั้นตรงจริงตลอดเป็นสัจจะทั้งหมด บางคนก็มีความคิดว่าเอ๊ะนรกสวรรค์นี่ คนเขาเชื่อแบบนี้เขาจะตกนรกเหมือนกับเราหรือเปล่า มีสวรรค์เหมือนกับเราไหม เพราะเขาไม่เข้าใจ ว่าศาสดา สัมมาสัมพุทธะนั้นเข้าไปเห็นอะไร เข้าไปเห็นสัจจะ ที่ไม่ว่าใครจะมีความเชื่อแบบใดก็ตาม ใครจะเคารพเทพเจ้า พระภูมิพระพรหมอิศวรนารายณ์ อะไรก็ตาม นะความจริงตรงนี้จริงตลอดกาล อริยบุคคล มี กรรมมี โลกนี้โลกหน้ามีเป็นความจริงที่ปรากฏอยู่ตลอด ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เทวโลกก็ยังมีอยู่ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยก็ยังมีอยู่ การเกิดตายของสัตว์ก็ยังมี สัตว์ก็จะมีการเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆไปตลอด ไม่ใช่ว่าอีกหมื่นปีแสนปี ระบบการเกิดจะหมดหายไปจากโลกธาตุไม่มี มีไปตลอด นี่คือความจริงที่ศาสดาของเราเนี่ย นำมาเปิดเผยจำแนกแจกแจง ดังนั้นไม่เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อแบบใดๆ เป็นการเข้าไปเห็นความจริงแล้วนำมาเปิดเผย ความจริงตรงนี้การเห็นเกิดเห็นดับที่เรียกว่าญาณวัตถุ 77 เห็น นัยยะอันเป็นปัจจุบันสองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับ อดีตทั้งหลาย สรรพสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็ล้วนมีความดับ อนาคต อีกการนานไกลก็เช่นเดียวกัน เป็น6นัยยะ อีกมุมหนึ่งคือรู้ว่า ความรู้ความเห็นตรงนี้ ก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปดับไปเป็นธรรมดา7นัยยะ7แง่มุมของการเห็นตรงนี้ พระองค์บัญญัติเรียกว่าญาณวัตถุ77ผู้นั้นเป็นโสดาบันบุคคล ความเป็นโสดาบันนั้นไม่อาจแปรปรวน พระองค์บอกว่ามหาภูตธาตุสี่ยังมีความแปรปรวนไปได้ แต่ความเป็นโสดาบันนั้นไม่มีความแปรปรวนมั่นคง บุคคลนั้นจะเกิดอีกไม่เกิน7คราว ไม่มีภพที่8ของโสดาบัน ก็จะสามารถ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ เข้าถึงอมตะธรรมความไม่ตาย ภายในการเกิด7คราวนั้น พระองค์บอกว่า จะไปเกิดเป็นเทเวจะมนุสเสจะก็คือเทวดาบ้างมนุษย์บ้าง ถ้าเทวดาไม่มี ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็บัญญัติโสดาบันผิด ความเป็นอริยบุคคลก็ไม่มี การประพฤติพรหมจรรย์การประพฤติปฏิบัติก็ไม่มี และพระองค์ประกันว่าความเป็นโสดาบันนั้นเป็นผู้ที่พ้นแล้วจากอบาย ทุกติ วินิบาตนรก หรือนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ดังนั้นถ้านรกไม่มีเปรตวิสัยไม่มี พระศาสดาเราก็บัญญัติโสดาบันตรงนี้ผิด ซึ่งมีเป็นร้อยๆพระสูตร เป็นร้อยๆครั้งที่พระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ ดังนั้นอย่าไปลังเลสงสัยถึง ญาณทัศนะของสัมมาสัมพุทธะ นำมาตรวจสอบในสิ่งที่เราพอมีความสามารถตรวจสอบได้ อันเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนตรงนี้ก่อน ตรงไหนที่เรายังไม่มีความสามารถในการเข้าไปรู้เข้าไปตรวจสอบเราก็วางไว้ก่อน ตรวจสอบในสิ่งที่เป็นสัจจะความจริงในวิสัยที่เราจะพอรู้ได้ การจะเข้าไปรู้ไปเห็น การจะแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกนั้น เราทุกคนก็สามารถทำได้ถ้า เรามีความเพียรพยายาม เพียงพอ ในการทำสมาธิ เข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน อย่าเพิ่งปฏิเสธโดยยังไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลย โดยที่ยังไม่ได้ทำตามที่พระศาสดาบัญญัติ เมื่อถึงจตุตฌานฌานที่4แล้วเนี่ย พระองค์บอกว่า เป็นจิตที่ควรแก่การงานสามารถแทงตลอดซึ่งธาตุเป็นอเนกได้ น้อมไป กระทำซึ่งปุเปนิวาสานุสติญาณ ญาณในการหยั่งรู้อดีต หรือไปสู่จุตูปปาตญาณ ญาณในการเห็นสัตว์นั้นมันเกิดขึ้นเพราะกระทำกรรมใดมา เลวประณีตหยาบละเอียด สามารถทำอิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์มีประการต่างๆได้ กำหนดรู้จิตบุคคลได้ แต่สิ่งเหล่านี้นั้นเนี่ย ก็ล้วนมีการกระทำกันได้มาตั้งแต่ก่อนพระศาสดาของเราตรัสรู้แล้ว ฤาษีโยคีผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายที่ออกแสวงหาโมกขธรรม ออกแสวงหาความไม่ตาย บ้างก็ได้ ความสามารถตรงนี้กันไป พระศาสดาเราก็ทำได้ แต่พระองค์เห็นแล้วว่า สิ่งเหล่านี้ เป็นคุณวิเศษในทางโลกเท่านั้น ยังไม่สามารถทำสัตว์นั้นให้พ้นจากความตายไปได้ พระองค์จึงตรัสกับเกวัตตะว่าพระองค์รู้สึกอึดอัดขยักขยงและเกลียดชัง ต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่ง ไม่ได้สรรเสริญ ไม่ได้ชื่นชม เพราะสิ่งเหล่านี้ยังเป็นธรรมฝ่ายเกิดดับ และการที่ ผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายกระทำสิ่งเหล่านี้ได้ มาตั้งแต่ก่อนพระองค์ได้ตรัสรู้นั้น บุคคลพวกนี้ก็ยังไม่ได้สามารถเข้าถึงนิพพานได้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ของพระองค์เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่กลับกำเริบ นี้เป็นประโยชน์ที่มุ่งหมาย ของการเข้ามา ศึกษาประพฤติปฏิบัติในธรรมวินัยนี้ พระองค์จึงบอกว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่บังเกิดมีขึ้นในโลกไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นในโลก ธรรมชาติคือความเกิดความแก่ความตาย พระองค์มาแก้ปัญหาตรงนี้ เทวดาพรหมทั้งหลายที่มีอิทธิปาฏิหาริย์ หรือผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ที่สามารถทำปาฏิหาริย์ได้ ก็ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้าทั้งสิ้น และหลังจากกายแตกทำลาย ก็เข้าสู่อบายทุคติวินิบาตนรก ก็ไม่พ้นนรกไปได้ ชาตินี้สบายหน่อย เป็นเทวดา ทำปาฏิหาริย์ได้ แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ ก็ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกอีกเหมือนเดิม พระองค์ตรัสว่าเทวดาที่ตายแล้วได้กลับมาเป็นเทวดาอีกเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินในมหาปฐพี ใครนั่งอยู่ที่เสื่อจะลองเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาก็ได้ แล้วลองเปรียบเทียบดูซิว่าดินปลายเล็บกับดินทั้งผืนโลกเนี่ย อันไหนมากกว่ากัน เทียบเปอร์เซ็นต์แทบไม่ได้เลย พระองค์บอกเทวดาที่ตายแล้วได้กลับมาเป็นเทวดาอีกเนี่ยเหลือแค่นี้ ด้วยอุปมาเดียวกันพระองค์ก็บอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้ว แล้วได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกก็เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินในมหาปฐพี ดังนั้นส่วนใหญ่มนุษย์ทั้งหลายไปคิดกันเองว่า ไม่เป็นไรตายแล้วเดี๋ยวก็เกิด คิดว่าจะเกิดเป็นมนุษย์นั้นง่าย หรือว่าไปเกิดเป็นเทวดานั้นง่าย ไม่ง่าย ตามการรู้การเห็นของสัมมาสัมพุทธะนั้น บอกไว้เลยว่ายาก ยากมาก แต่สัตว์ทั้งหลายนั้นจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตเสียเป็นส่วนใหญ่ พระองค์จึงให้เราเป็นผู้ไม่ประมาท ถึงบอกว่าในภพชาตินี้เนี่ยพยายาม เป็นโสดาบันให้ได้ นะ ใครจะเป็นอย่างไรก็ตาม จะเป็นผู้แก่เฒ่าจะเป็นผู้เด็ก จะอยู่ในฐานะ ฐานันดรใดก็ตาม ความเสมอกันทั้งหมดของสรรพสัตว์ทั้งหลายคือความแก่ความเจ็บความตาย ประโยชน์ของการเกิดเป็นมนุษย์ เทวดานั้นสามารถบรรลุธรรมนี้ได้มีปัญญา พอที่จะรู้ธรรมะตรงนี้ได้ ไม่เกินวิสัย ถ้าเราไม่ได้โสดาบันเนี่ยเราประเมินได้เลยว่า ชาติต่อไปเนี่ย ไม่ใช่มนุษย์แน่เลย จะเทวดาก็ไม่ได้ ไปได้ยากเปอร์เซ็นต์น้อยพระพุทธเจ้าบอก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ของคนบนโลกก็จะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย แต่โยมอาจจะคิดไม่ออกว่าเอ๊ะแล้วทำไมคนมันเกิดมาเยอะ สรรพสัตว์ ที่อยู่ในโลกธาตุต่างๆมันมีเยอะมาก นะนับประมาณไม่ได้ มดปลวกที่มันหมดกรรมแล้ว สัตว์ในทะเลที่มันหมดกรรมแล้วพวกเทวดา ต่างๆที่ยังเวียนมาอีก มีอีกมากมาย นี่เป็นระบบการเกิด ของสัตว์ ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกที่แล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ โยมดูกลุ่มของผู้ที่หลังจากตายแล้วจะไม่ไปสู่อบายเนี่ย จะมีโสดาบันขึ้นไป มีผู้ที่ ฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ มีพวกที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ถ้าดูจากที่พระองค์ตรัสไว้ หรือว่าเป็นผู้มีความรักในตถาคตพอประมาณ ก็มีไม่กี่กลุ่มเอง ที่เหลือก็ คติที่ รู้ไปตายเป็นตายเอาวะทิ้งวันนี้ตายวันนี้ก็รู้ไป แลกกับโสดาบันนะ ในพอโยมวัดกันไปขนาดเนี้ยเอาตายเข้าไปวัดเลย มันก็ไม่ตายให้นะ สัตว์โลกไม่ได้เป็นไปตามอำนาจของสิ่งเหล่านี้ นะพระองค์บอกสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามกรรม และถ้าโยมเชื่อว่าสัตว์โลกเป็นไปตามผลของสิ่งนี้เนี่ยโยมจะละเลยความเชื่อว่าสัตว์เป็นไปตามกรรม เราจะไม่พยายามทำกรรมดี ดังนั้นเวลาเราทำกรรมชั่ว ทำกรรมไม่ดีเราก็จะไม่รู้สึกอะไร เดี๋ยวเครื่องรางอันนี้จัดการให้ได้ คนที่ยังประพฤติวัตรตามแบบสมณพราหมณ์เราอื่นพระองค์จึงจัดว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ และคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐินั้นก็คือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉานสองอย่าง ดังนั้นดูที่พระศาสดาตรัสไว้เนี่ยโอ้โหมีแต่มุมไม่ดีทั้งนั้นเลย ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องกับเดรัจฉานวิชามีประการต่างๆอันนี้วัดกันที่ความเห็นพระพุทธเจ้า ไม่ได้วัดกันที่ความเห็นของพระรูปใดรูปหนึ่งความเห็นอาตมาก็ต้องไม่มี ความเห็นพระรูปใด ซึ่งเป็นภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นลูกศิษย์ของพระเจ้านั้นก็ต้องไม่มี ทุกคนเป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคตต้องฟังพระพุทธเจ้า เราเดินเข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระองค์มีศรัทธาในคำสอนพระองค์ เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าพระองค์สอนอะไรพระองค์พูดอะไรไว้ เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วพระองค์บัญญัติอะไร สอนอะไรเรา และเราจะประพฤติตนเองอย่างไร นั่งสมาธิจะทำอย่างไร นั่งแล้วจะวัดความก้าวหน้าอย่างไร ความก้าวหน้าตรงนั้นเนี่ย ได้แตะอริยบุคคลแล้วหรือยังวัดยังไงพระองค์บอกไว้หมด มีรายละเอียดทุกอย่าง เพียงแต่เราเข้าไปเสพคบธรรมะพระองค์เท่านั้น ปัญญาเกิด เป็นคนหายตาบอดแล้วองค์บอกเป็นผู้มีจักษุดีแล้ว จะไม่ถูกหลอกลวง จะไม่ถูกหลอกลวงโดยความเห็นแบบต่างๆนะ ก็ฝาก คำสอนของพระศาสดาไว้เพื่อให้เราเนี่ย นะเป็น อิสระในชีวิต มี ความทุกข์น้อย เราไม่ไปกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้อันนี้เลิกไม่ดียามไม่ดี นี้ที่ตั้งไม่ดีนั่นนู่นนี่ นะมันมีเรื่องให้ทุกข์เยอะในชีวิต โสดาบันจึงมีความทุกข์เหลือนิดเดียว นะเศษดินปลายเล็บเหมือนกันโสดาบัน มีความทุกข์เหลือกับเศษดินปลายเล็บปุถุชนเนี่ยความทุกข์เท่ากับดินในมหาปฐพีมันทุกข์ไปหมดนะอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็เป็นทุกข์ พอโยมเข้าใจธรรมะแล้วโอ้ชีวิตสบาย สบายขึ้นเยอะ ไม่มีภาระกังวลอะไร มีอะไรก็แก้ไปตามเหตุปัจจัย ชีวิตอยู่กับปัจจุบันไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ ที่เมื่อไม่กี่วันใช่ไหม โยมที่ศึกษาพุทธศาสนาก็ยัง สาวๆอยู่นี่ก็เสียชีวิตไปแล้ว เห็นไหม นั่งอยู่ในศาลาไม่รู้ใครจะหายไปวันไหนนั่นเนี่ยหายไปทีละคนทีละคนทีละคน อย่าไปเพลิดเพลินกับโลก มันปุ๊บปั๊บตายเนี่ยคนที่ตายกันใน ท้องถนนเนี่ย วันเป็นร้อยๆเขาก็ไม่รู้หรอกว่าวันนี้เขาจะตาย ก็ตายไปตามเหตุปัจจัยเนาะ ก็ ให้เราเป็นผู้ไม่ประมาทแค่สำรวมอินทรีย์แก่พวกเรา ในประโยชน์สูงสุดก็คือการได้ความเป็นอริยบุคคลเข้าการเข้าถึงความไม่ตายนั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ ทุกคนก็ปรารถนา